หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะคะก็ได้ส่งสารแสดงความเสียใจถึงผู้นำประเทศที่มีนะคะผู้เสียชีวิตจากกรณีสายการบินมาเลเซียเที่ยวบิน เอ็ม เอช หนึ่งเจ็ด ตกที่ยูเครนด้วยนะคะซึ่งทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ส่งสารแสดงความเสียใจถึงผู้นำประเทศที่มีผู้เสียชีวิตจากกรณีสายการบินมาเลเซียเที่ยวบิน เอ็ม เอช หนึ่งเจ็ด ตกที่ยูเครนใจความว่าในนามของรัฐบาลและประชาชนชาวไทยข้าพเจ้าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อความสูญเสียที่เกิดขึ้นต่อผู้ประสบเคราะห์ร้ายและครอบครัวพวกเราระลึกและขอส่งแรงอธิษฐานให้แก่ท่านและครอบครัวของผู้เคราะห์ร้าย ประเทศไทยขอยืนหยัดร่วมกับประชาชนของท่านและรัฐบาลของทุกประเทศที่ได้รับผลกระทบจากโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ประเทศไทยขอเรียกร้องให้มีการสอบสวนอย่างอิสระและมีความโปร่งใสต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มกำลังความสามารถ